เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วผมสอนทุกคนในการลงทะเบียนสมัครตัว ChatGPT เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้นะครับคืออย่างที่บอกว่าในหลักสูตร ChatGPT สี่ for Executive ผมจะสอนเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน ChatGPT สี่ นะฮะซึ่งเป็นตัวที่ต้องเสียเงินนะครับเดือนละประมาณ ยี่สิบ เหรียญแต่บอกคุ้มแน่นอนนะฮะฉะนั้นใครที่อยากจะสมัครไว้ก่อนนะฮะให้ทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับให้คุณเข้ามาที่นะฮะบัญชีนะครับที่ Account ChatGPT ของคุณนะฮะที่ chat dot openai dot com นะครับเสร็จแล้วด้านล่างเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะตอนนี้จะมี สอง เวอร์ชันเนาะอันนี้คือเวอร์ชันฟรีคือ สามจุดห้า ถ้าจะใช้เวอร์ชันสี่ ต้องเสียเงินครับ ต้อง upgrade to ChatGPT Plus ก่อนนะฮะ คุณอาจจะมากดตรงนี้ก็ได้นะ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ upgrade to Plus นะครับ นี่คือราคาฮะอย่างที่บอกว่า ChatGPT Plus นะฮะ มันจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ ยี่สิบ เหรียญนะ ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ใครอยากสมัครก็แค่กด upgrade to plan นะฮะ แล้วพอกด upgrade เสร็จแล้วนะครับ มันจะพาไปสู่หน้าให้คุณลงทะเบียนครับ คุณก็ใส่บัตรเครดิตคุณปลอดภัยแน่นอนใส่ไปได้เลยนะฮะ ต้องบอกงี้ครับทำไมผมถึงแนะนำให้คุณสมัครมาก่อนนะฮะ เพราะว่าจากประสบการณ์ บางท่านมอสมาสมัครในคลาสเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ บัตรเครดิตลงทะเบียนไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ได้ผิดที่บัตรเครดิตคุณนะ แต่ผิดที่ว่าด้วยความที่ตัวแอป ChatGPT เป็นแอปพลิเคชันต่างประเทศ ธนาคารบัตรเครดิตมันถึงมีการเขาเรียกว่ามีการระมัดระวังมีการบล็อกเอาไว้ก่อนนะ ซึ่งวิธีการเกิดคุณลงทะเบียนบัตรเครดิตนะจ่ายเงินไม่ได้ ให้คุณโทรหาธนาคารธนาคารคุณเจ้าของบัตรนะฮะ แล้วบอกเขาว่าฉันอยากที่จะจ่ายเงินให้กับ ChatGPT นะฮะตัวรายการนี้นะครับ แค่นี้เองครับ ทางธนาคารก็จะปลดล็อกให้คุณนะครับ ก็แนะนำว่าเดี๋ยวมาเจอกันในคลาสนะฮะ สนุกแน่นอนนะครับ เตรียมตัวมาก่อนนะครับ